ผัวมา อยากได้ผัวคือสิไคแน่ มีผู้คุยนำ เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็มีผู้เบิ่งผู้แยง เวลาย้านผีก็มีหมู่มีสหาย มีมิตร เวลาไปหั้นมานี่ก็มีผู้เพิ่งพาอาศัย หาเงินหาทองให้ใช้ให้จ่าย ให้ความอบอุ่น คิดว่าได้สามีคือผัวมาแล้วก็เอาแหละบัดนี้ บางเทื่อก็ถืกใจแน่ บางเทื่อก็บ่ถืกใจแน่ ได้ใจแน่ บ่ได้ใจแน่ จ่มกันบัดนี้ หนักๆ เข้าผัวไปเล่นเมียน้อย เล่นสาว ก็ยิ่งทุกข์หนักเพิ่มขึ้นอีก ผัวไปดนมาบ่มาก็เป็นห่วง ไปหั้นไปนี่บ่ได้มาฮอดเฮือนก็เป็นห่วง จักห่วงหน้าจักห่วงหลังบัดนี้ ได้ผัวแล้วก็บ่มีความสงบสุข ว่าแม่นสิมีความสุขว่าซั่น ก็บ่มีอีก จักหน่อยผัวเจ็บป่วย จักหน่อยผัวก็เฒ่าก็แก่ ผัวเจ็บผัวป่วย ผัวล้มผัวตาย เอาแล้วบัดนี้ กลายเป็นแม่ฮ้าง กลายเป็นแม่หม้ายไป ว่าแม่นสิมีความสุขอีหลีก็บ่แม่น ก็บ่มี บางคนก็เสาะแสวงหาเมีย เฮ้ มีเมียคือสิมีความสุขแล้ว มีผู้นึ่งข้าวเป่าไฟให้อยู่ให้กิน มีผู้หุงหาอาหารให้อยู่ให้กิน มีผู้ปัดกวาดเฮือนซาน มีผู้ซักผ้าซักแพรให้ คิด คิดไปคิดมา คิดไปคิดมาก็คิดอยากได้บาดนี้ คือสิสำบายขึ้น คือสิมีความสุข หาบาดนี้ ในเมื่อได้เมียมาแล้วก็ถืกใจแน่ บ่ถืกใจแน่ บาดนี้ ลางเทื่อว่าได้เมียมาเป็นวัฒกะภรรยา โอ้ โจรภรรยา โอ้ เป็นอายะภรรยาอีก แทนที่สิมีความสุขเลยตรงกันข้ามก็มี ได้เมียมาแล้วบัดนี้นอนซื่อๆ นอนตื่นสวยก็บ่ได้บาดนี้ เมียอยู่เฮือน ผัวไปหาหนูบาดนี้ ไปหายิงหนูยิงปูยิงปลา ไปหาปูหาปลา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต <laughs> บ่ได้หลับ บ่ได้ยืน บ่ได้คืน บ่ได้นั่ง ว่าซั่นเถาะ กลางค่ำกลางคืน กลางเว็นกลางอิหยังก็ดี เหื่อย้อยหน้าย้อยตา เฮ็ดงานหน้าดำก่ำเครียด กลับมาฮอดแล้ว บางเทื่อเมียอารมณ์บ่ดี ไปตายสิได้มา คือนานมาตายแท้ <sighs> ว่าแม่นสิมีความสุข เมื่อยพอล้มพอตายมาฮอด แทนที่สิได้ยินคำหวานๆ ก็บ่ได้ยิน เพิ่มทุกข์อีก บ่มีทางออก ไปหลอยกินเหล้ามัน แก้กุ้มก่อน กินเหล้าเมายา หนักมาเข้าว่าเมียเจ็บ เมียป่วย เมียบ่อยู่ดีสำบาย ลางเทื่อหาเงินหาทองบ่พอใช้บ่พอจ่าย จักลูกขอไปโรงร่ำโรงเรียน จักค่าสมุดดินสอ ค่าเสื้อผ้าอาแพร จักแม่นค่ารถค่าเรือ จักแม่นค่าโทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น ยามมื้อแลงมัดมือนอนก่ายหน้าผาก <sighs> เฮ็ดจั่งใดน้อกูแม่ ว่าแม่นสิมีความสุข ก็บ่มีอีกแล้วบาดนี้ บ่อยู่ดีสำบาย เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมันสำคัญหลาย นักๆ เข้า โอ้ บ่มีหม่องเพิ่ง เพิ่ง ธ.ก.ส. จักหน่อยบ่ ไปยืมหนี้ยืมสินมา มันเป็นหนี้เป็นสินดอกออกมาพะรุงพะรัง โอ้ สารพัดแต่มันสิเป็นมัน บ่ว่ามันสิมีความสุขก็บ่มี บางทีบางครั้งบางครั้ง บวชซะบ่ บวชคือสิได้ประพฤติปฏิบัติ คือสิหายกุ้มอกกุ้มใจ คือสิได้รับแสงแห่งธรรมะ ให้เกิดความสงบร่มเย็น แต่ว่าก็ โอ้ คันสิบวชก็เป็นห่วงหน้าห่วงหลัง ลูกก็บ่ได้ใหญ่ เขาสิว่าเฮาเห็นแก่ตัว อดทนต่อไป เป็นแนวหั้น ได้เมียแล้ว ได้ผัวแล้ว เพิ่นอยากได้ลูก คันมีลูกคือสิไคแม้ พอได้หยอก พอได้อุ้ม พอได้เจีย ใหญ่ขึ้นมาพอสิได้เพิ่งพาอาศัย เพิ่นบ่ว่าอีกแล้ว หาความสุข ในเมื่อได้ลูก มีลูกออกมาแล้ว บัดนี้เอาแล้ว บัดนี้ ผัวหาเงินบ่ค่อยได้ เมียสิออกลูกเฮ็ดจั่งใด บ่มีหม่องเพิ่ง ธ.ก.ส. แหน่ ธนาคารแหน่ บ่มีแท้อีหลีก็ไปหาพ่อหาแม่ ขอพ่อขอแม่ ยืมพ่อยืมแม่ เมียออกลูก ลูกออกมาแล้วมันละมีปากมานำแหม กินก็เป็น ใช้ก็เก่งมัน พ่อแม่ละหน้าดำคร่ำเครียด หาเงินหาทอง ขูดหัวเลาเกาหัวหญ้า โอ้ เพื่อสิลูกสิได้อยู่ได้กิน เพื่อลูกสิได้ใช้ หนักๆ เข้าบัดนี้ ในเมื่อเลี้ยงลูก ได้ลูกมาสมความปรารถนาแล้ว ก็มันสิมีความสุข จะต้องเป็นภาระเพิ่ม นอกจากภาระเพิ่มแล้ว ลูกบางคนก็ดีดี เฮ็ดให้พ่อแม่ชื่นอกชื่นใจ อันลูกแก้วหัวแหวนแสนดีนัก พ่อแม่รักปลื้มใจยิ่งนักหนา มิเสียแรงที่อุตส่าห์เลี้ยงลูกมา ลูกแก้วตาเชื่อพ่อแม่ทำแต่ดี ไคแน่ แต่ว่าก็มีเป็นห่วงเป็นทุกข์คือเก่า ย้านจั่งซั้นย้านจั่งซี้ แต่ลูกบางคนบัดนี้ บ่จักพ่อบ่จักแม่บัดนี้ เป็นท้าวคำผานนางคำผาน โอ้ อีกละบัดนี้ ลูกทรพีดีแต่ทำความชั่ว เพราะว่าตัวใจต่ำทรามสะทุน เว้าง่ายๆ ว่าเกิดมาแล้วบ่เห็นคุณของพ่อของแม่ จะเฮ็ดให้พ่อแม่ช้ำอกช้ำใจ น้อยเนื้อต่ำใจ หนักๆ เข้าฮอดเสียฮอดประสาท คิดนำลูกนำเต้ามากเกินไป นี่เป็นแนวนั้น บัดนี้ก็มาโอดครวญนำหลังแหละ โอ้ จั่งซั้น โอ้ จั่งซี้ เป็นทุกข์ เวลาลูกเจ็บลูกป่วยก็โอ้ย เวลาลูกล้มลูกตายก็โอ้ย เป็นอยู่จั่งซี้โลกของเฮา แต่ว่าคนบางคนก็บ่เข็ดบ่หลาบ บ่จำบ่จื่อ เจ็บแล้วไม่จำ ก็ยังงมยังซาวเอาอยู่นั่นเนาะ ยังเสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้อยู่ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ยังตรัสไว้นะ อนริยปริเยสนา การแสวงหาสิ่งที่จะต้องเกิด จะต้องแก่ จะต้องเจ็บ จะต้องป่วย จะต้องตาย เรียกว่าเสาะแสวงหาบ่ประเสริฐ เพราะมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดความกังวล แต่ถึงกระนั้นชาวโลกทั้งหลายก็ยังพออกพอใจในสิ่งเหล่านี้อยู่ จะว่าคนสิเจริญวิปัสสนาภาวนานั้น จั่งว่าคือกันกับเขาของโค เพราะว่าการเจริญวิปัสสนาภาวนานี่มันต้องเบนจิตเบนใจออกจากภพจากชาติ บ่แม่นเบนเข้าสู่ภพ บ่แม่นเบนเข้าสู่ชาติ บ่แม่นเบนจิตเบนใจเพื่อให้เกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ขัดความรู้สึกของคนเป็นอย่างมาก คนจึงบ่ค่อยพออกพอใจประพฤติปฏิบัติ มันเป็นสิ่งที่ทวนกระแสของโลกอย่างเผ็ดมันว่าซั่นเถาะ เป็นสิ่งที่ทวนกระแสของโลก เฮ็ดให้ชาวโลกทั้งหลายเนี่ยลำบากลำบนคันสิเดินทางสายนี้ก็ดี เพราะมันขัดความรู้สึก ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น จิตมันเกลือกกลั้วกับกามคุณมาตลอด ในเมื่อมันเกลือกกลั้วกับกามคุณมาตลอด มันก็เลยพออกพอใจ ทุกข์ก็ยอม ทุกข์ก็ยอม แต่ความจริงก็บ่ปรารถนาทุกข์ แต่ว่าก็ยอม เพราะหยัง เพราะจิตมันต้องการสิ่งนั้น เป็นหยังจิตมันจะต้องการสิ่งนั้น เพราะมันอยู่นำกันมานานๆ จนแยกบ่ออก บ่สามารถที่จะแยกออกว่า ความจริงอีหลีนั้นเป็นจั่งใด ความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นจั่งใด บ่สามารถที่แยกแยะออกได้ว่าซั่นเนาะ ก็เลยตายบ่หลาบจักเทื่อ เห็นผัวตายก็คิดฮอดอยู่แรกๆ ก็นี่ อยู่ไปอยู่มาก็เซาคิดฮอด สังเกตเบิ่งแม่ออก บางคนดอกว่า พู้นอยู่ไกลๆ ช่วงผัวตายใหม่ๆ นี่เข้าวัดดูดูคิดฮอด อยู่ไปอยู่มาห่างออก ห่างออก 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 เซาคิดฮอดแล้วว่าซั่นเถาะ เซาโศก พอออกบางคนเมียตายก็เที่ยวเข้าตั้งแต่วัด ลูกตายก็เที่ยวเข้าตั้งแต่วัด บ่ทันได้ดน ห่างออก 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 มิจัก เซาคิดฮอด เห็นใหม่มักหน้าบัดนี้ ลืมชู้ ลืมผัวเก่า ลืมเมียเก่า มันเป็นจั่งซั้นก็หลาย จั่งว่าเอาความแน่นอนในโลกของเฮานี่บ่ได้จักอย่าง บัดนี้วกเข้ามาหาการภาวนามันก็คือกัน บ่แน่นอนจักอย่าง กายก็บ่แน่นอน ใจก็บ่แน่นอน เพราะรูปนามเนี่ย มันตกอยู่ใต้กฎของธรรมชาติ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ อนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ แต่ว่าคนเฮาก็หลงยึด หลงยึดว่าเป็นของเจ้าของอย่างแท้จริง หลงยึดนะ ความจริงร่างกายของเฮามันเกิดมาเองของมันนะ เพราะอำนาจแห่งเหตุ เหตุคือบุญกุศล ที่เฮาสั่งสมอบรมไว้นะ เหตุตัวนั้นเป็นปัจจัยให้เฮาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เพราะอาศัยเหตุตัวพุ้น เกิดมาแล้วมันก็แก่เองของมัน เจ็บเอง ป่วยเอง ตายเองของมันนะ ธรรมดา สิ่งเหล่านี้นะ มันเป็นสัจธรรม ซึ่งชาวโลกทั้งหลาย คันบ่ได้ฟังธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสรู้แทงตลอด ก็บ่ค่อยเข้าใจง่ายๆ ถึงแม้ว่าฟัง ได้ฟังได้ศึกษา ก็ยังบ่เข้าใจอยู่ก็มี ยังบ่เชื่ออยู่ก็มี แต่ว่ามื้อเช้าได้ปรารภน้อยหนึ่ง เกี่ยวกับพระรัตนตรัยของเฮา ได้ปรารภหน่อยหนึ่ง แม้แต่พระสงฆ์ได้บวชเฮียนเขียนอ่านศึกษาเล่าเรียน ก็ยังบ่เชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ คันเชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์อีหลีนี่บ่คิดสิก <laughs> เนาะ คันคิดสิกยามใดแสดงว่าบ่เชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ ขนาดหลวงปู่แท้ๆ ยังอยากสึก แก่แล้วว่าซั่นเถาะ เพราะสิเข้ากะโลงนะ ก็ยังคิดอยากสิกอยู่ เป็นหยังมันจะเป็นจั่งซั้น หั้นบ่เชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจิตของคนเฮาเนี่ย ควรฝึก ฝึกให้มันเกิดความรู้ ฝึกให้มันเกิดปัญญา ฝึกมัน คันบ่ฝึกแล้วมันโง่ จิตนี่มันโง่ เป็นหยังมันจะโง่ ก็เพราะว่ามันขาดหมู่ดี มันขาดหมู่ดี มันไปหลงเชื่อหมู่บ่ดี เพราะว่าจิตของเฮามันมีหมู่อยู่สอง หมู่ดีก็มี หมู่บ่ดีก็มี มันมีอยู่สองคน เนี่ยมาจิตของเฮาบ่ฝึกบ่ฝนบ่อบรม มันก็มีหมู่ของมันคือกัน คือหมู่บ่ดี มันก็เลยพาให้ <coughs> คิดไปตามอำนาจของความบ่ดี คิดบ่ถูก อย่างบวชเข้ามาแล้วจังซี่ ความจริงแล้วเสียดาย เสียดายมันนะ เสียดายพระเสียดายเณร แต่ญาติโยมบางคนก็บ่ค่อยเข้าใจ เราคิดว่าการบวชเนี่ยเป็นของเล่น บวชตามประเพณีเท่านั้น เราบ่ได้พิจารณาถึงว่าพระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จออกบวชเพื่ออะไร เราบ่คิดนะ ให้ลูกบวชก็เพราะซ้ำซ่านี่แหละ บางคนนะ บวชจักหน่อย 7 มื้อ 15 มื้อ เดือนหนึ่ง 3 เดือน พอได้เห็นชายผ้าเหลืองกับพ่อดอกหลาเอ่ย พ่อกับแม่บางคนนะ เราคือกันกับพุทธศาสนานี่เป็นของเล่น พิธีกรรมนี่เป็นของเล่น บวชเป็นของเล่น นั่นเป็นสิ่งที่น่าคิด เพราะฉะนั้นจั่งบ่คิดคือหมู่ปานใดบางเทื่อกันนี่ คิดแพงพระแพงเณร จั่งว่าต่อไปนี่ย้านได้คิดใหม่อยู่ดอก ถ้าผู้ใดบวชแล้วจะสึกอยู่ไม่ต้องบวชอยู่นี่ ย้านได้เอาปานนั้นอยู่ดอกต่อไปนี้ คิดไว้ตั้งแต่เริ่มแรกจะมาอยู่วัดเก่านะ ปี 2535 คิดนะ ถ้าผู้ที่จะอยู่ด้วยกัน คือจะต้องตั้งใจอยู่ในพระศาสนาตลอดชีวิต ผู้ใดจะบวชด้วย ก็จะต้องบวชอย่างพระพุทธเจ้า บวชตลอดชีวิตเลย ย้านได้เอาปานนั้นอยู่หน่อยจักหน่อย ความคิดนี่มันยังบ่ทันได้ลืมปานใดว่านั้น เบิ่งแล้วญาติโยมน่ะคือกับของเล่น เสียดายธรรม เสียดายวินัย ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ สูงอีหลี มีค่าอีหลี แต่คนเราทำเล่นๆ บางคนนะ บวชเล่นๆ บวชแล้วไม่ได้ซาบซึ้งในธรรมะอะไรเลยก็มี ก็เลยกลายเป็นประเพณีเฉยๆ อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านกล่าวเรื่องเกี่ยวกับการบวชของโบราณ บวชรัก บวชลับ บวชเล่น บวชลอง บวชคลองประเพณี บวชหนีสงสาร บวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกตามเพื่อน บวชเปื้อนศาสนา บวชหาของเล่น โบราณกล่าวเอาไว้